สวัสดีครับพบผมแทน Easy Go วันนี้ผมพาท่านไปชมผาหัวนาค รับชมกันได้เลยครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ผู้คนก็จะมากางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ อากาศดีๆอย่างนี้เหมาะกับการกางเต็นท์นะครับ เรามาถึงนะครับ จุดชมวิวผาหัวนาคนะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลคา เราจะเดินไปทางผาหัวนาคกันนะครับ อืม หมอก หรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันแน่ มาเดากันนะครับว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นหมอกแล้วครับ อากาศข้างบนเย็นมาก ถ้าเกิดคุณจะมาชมวิวผาหัวนาคนะครับ แนะนำให้มาตอนเช้านะครับ อากาศจะดีมากเลยครับ บอกเลยว่าวิวสวยมาก เดินขึ้นมาก็ระวังกันด้วยนะครับ ทางนี้ ทุกคนครับ ตรงนี้คือวิวที่มองจากผาหัวนาคนะครับ มีหมอกยามเช้า อากาศเย็นสบาย
เด่นๆข้างบนข้างหลังเลย ไล่ไหม
ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tan Easy Go สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ